สเก็ตดาววันนี้มาจากเบื้องหลังการถ่ายปกนิตยสารทีวีอินไซต์ของพระนางจากละครเรื่องรักหรรษาคาราโอเกะหนุ่มบอยพิษณุกับพิธีกรสาวสวยของเรา นาเดียนิมิตรวานิชนะคะมาหาเห็นชุดแล้วขอบอกว่าเซ็กซี่และเท่สุดๆเลยนะคะนาเดีย ส่วนหนุ่มบอยงานเนี้ยดูท่าจะไม่มั่นใจสักเท่าไหร่กับส่วนเกินตรงพุงเนี่ยแหละค่ะ
เหมือนปลาพยูนเกยตื้นเลย
และพอถึงช่วงสัมภาษณ์หนุ่มบอยก็เลยถูกนาเดียแซวแบบนี้
นี่มันแก้เขินนะจริงๆแล้วนะข้างในเขิน
อย่างเช่นพุงป่องพุงป่องพุงป่อง เรียกว่า พูดแล้วไม่จริงแก้เขินจริงไม่ได้ป่องกันแบบโอ้ยบอยระวังพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หรอกมันกินข้าวอิ่มมาก็เลยมีนิดหน่อย
อ๋อเหรอฮะ ได้ข่าวว่ากินสองคำ
แต่เรื่องนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะ
ก็สาวขี้เหงาสาวขี้เหงาสาวขี้เหงาติดทะเลครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ร
เขาบอกว่า
อแฟน
อะไรอะไร
ดีที่ไม่ติดเกาะนะฮะ ถ้าติดแถวทุ่งนาคงโดนขวิดโดนขวิดโดนขวิดหน้าดู
ตัวเองก็เหมือนกันแหละตัวเองก็เหมือนกันแหละ
ต้องขอบอกว่าไม่ใช่แต่ในจอนะคะ นอกจอคู่นี้เขาก็เป็นคู่ปรับคู่กัดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ